เรียบร้อยครับ อันนี้น่าจะทองล้วนๆและ skip ได้เลย เอ้ามีลุงโผล่มาว่ะ เกินคาดเกินคาด เอ้ย3ลุงแล้ว2 multi เอ้าได้ตัวตู้ด้วยน่ะวันคิลี่นะครับ ไม่ได้ใช้โอ้ได้2ตัวด้วย เอ้ย3ตัวบาโทโลมิวอีกตัวหนึ่ง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือ Master of Knights นะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ เราก็จะมาสุ่มกาชาของเกมนี้เช่นเคยนะครับ ตอนนี้ก็รวบรวมตัวกาชานะครับ แล้วก็เพชรเนี่ยได้มาเยอะพอสมควรแล้วนะครับ เพชรนี่มี 22,000 เลยนะ เพชรฟรีทั้งนั้น <laughs> ตามมาด้วยตัวกาชานะครับ อีก 50 ใบนะครับ ที่เป็นตัวละคร ส่วนตัวเวทนี่อีกเยอะเลย ก็เดี๋ยวเราสุ่มเล่นกันหมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็มีตู้กาชาตู้ใหม่เข้ามานะครับ มันก็คือตู้ pick up ตัวโซเนียนะครับโซเนียตัวนี้นั่นเองนะครับ โอกาสออก 1.5% นะครับ แล้วก็ การันตีที่ 200 เหมือนเดิมนะครับ ส่วน pick up อีกตัวที่ยังมีอยู่ก็คือวันคิลี่นะครับ ซึ่งทั้งสองตัวนี้เราไม่ได้ใช้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไปสุ่มตู้กิจกรรม All Legendary Knights คูณ 2 เหมือนเดิมนะครับ โอกาสออกรวม 6% นะครับ ก็ ใช้ตั๋วเท่าไหร่ 50 นะครับ แล้วก็ใช้เพชรอีก 21,000 นะครับ ยิงถ้าตีตั๋วเป็นเพชรนี่ก็อีก 15,000 15,000 บวก 21,000 เป็น 36,000 เพชรนะ จะบอกว่าฟรีหมดเลยนะ เกมนี้มันแบบแจกเล่นเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ มีของแจกทุกวันทุกอาทิตย์นะครับ โอเค ก็หวังว่าจะได้ตัวละครอย่างอีฟริตนะครับแลนเซลอตลาฟาเอล แล้วก็ ตัวไหนอีกดีล่ะ ตัวเวทนะครับแอสเทลอสนะ หรือวิเวียนก็ได้ พวกนี้ผมใช้อยู่นะครับ ออกมาสักตัว2ตัวก็ถือว่าคุ้มแล้วล่ะ โอเค ลุยเลย ปึ๊บ ไปแล้วมาตีแรก จะได้ไหม แหมอันนี้น้ำเงิน น้ำเงินล้วนๆลุ้นประมาณอันที่3ผมจำได้ เอ้ยทองลุงโอ้โหได้ด้วย มาถึงนี่ประเดิมลุงเลย Want to play fun game with me อ้าวเป็นตัวนี้ว่ะ ลิมโนเรีย โธ่ไม่ได้ใช้ ที่เหลือนี่ พอออกแล้วก็ skip ได้เลย มันมาตัวเดียวอยู่แล้วโอ้ยเฮ้ยเอา2ตัวว่ะมีคาวเดียติดมาด้วยนะครับรอบนี้ ถือว่าเป็นของแถมนะ ก็2ลุง2ทองมาตีแรกเฮ้ยวันนี้สวยงามแต่เช้า แหมแพ็คมาขายเลยตัวใหม่ <laughs> ใจเย็น30 เหรียญนะเนี่ย โอเค มาตีที่2นะครับ เปรี้ย เหมือนจะเห็นรุ้งอีกแล้ว เห็นทุกรอบอ่ะ ตัวแรกนี่มันต้องฟ้าก่อนแล้วตัวที่2ได้ลุ้น2 3 4ถ้ามันจะออกออกตรงนี้แหละ ผมสังเกตมาหลายครั้งแล้ว3แตกไหมโอ้โหไม่ขึ้นมาตัวสุดท้ายที่จะลุ้น ฮึบ เปรี้ยง เรียบร้อยครับอันนี้น่าจะทองล้วนๆและ skip ได้เลย เอ้ามีลุงโผล่มาว่ะ เกินคาดเกินคาด เอ้ย3ลุงแล้ว2 multi เอ้าได้ตัวตู้ด้วยน่ะวันคิลี่นะครับ ไม่ได้ใช้โอ้ได้2ตัวด้วยเอ้ย3ตัวบาโทโลมิวอีกตัวนึงเฮ้ยเดี๋ยวก่อนอะไรจะขนาดนี้แตกขนาดนี้บ้าไปแล้ว3ลุงบาโทโลมิวนะครับวาคิลี่อีก2ตัว โอ้2 multi ออกมา5ลุงอ่ะ นะแพ็คมาขายกันรัวๆเดี๋ยวไม่ได้มีตังขนาดนั้นแต่เกมนี้สายฟรีเล่นได้นะ นี่ก็ฟรีนะเนี่ยจะว่าไป <laughs> โอเคมาลุ้นกันต่อนะครับ เปรี้ย เหมือนจะเห็นรุ้งเยอะอีกแล้ว ได้อีกหรือเปล่าโหคูณ2นี่มันแบบ ได้ตัวอย่างเยอะเลย ใครจะรอตู้ pick up ก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าเป้าหมายของทีมแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับ ตัวที่3มาแล้วก็ยังไม่ออกตัวที่4ล่ะ นี่แหละแตกเพลงโหแตกหายไปเลยครับ skip และ รอบนี้ออกทองอันเดียวนะครับเป็นลาเคซิต เอ้ยจริงๆตัวนี้ผมก็ใช้อยู่นะ มันมี น่าจะมี skill ที่เป็น ยิงแล้วกดติด stun นะครับเวลาเล่นกับบอสกิลอ่ะตัวนี้ก็ใช้ดี อ่ะ ลุยต่อ multi ที่4นะครับ ไอ้ยาเหมือนไม่เห็นทอง เอ้ยไม่เห็นลุง1ไปแล้วพลาด2เอ้ยลุงลุงลุงสิไม่ลุงว่ะ ตัวนี้เป็นสีทองนะตัวน่าจะตัวฮิวนะเบลเดอร์ แตกไหมโอ้โหไม่แตก ตัวต่อไปนะเพลง โอ้โหไม่ลุงเลย โอเค skip ได้ อ้าวมีลุงลาฟาเอลมาอีกหนึ่งนะครับโอ้โหนี่ก็ตัวใช้งานหลักของเราเลย นะ เฮ้ยถือว่าคุ้มนะเนี่ยวันนี้4 multi ออกมา6แล้วนะครับ อย่างเยอะอะ ป่า multi ที่5ดวงกำลังมา กดไปเรื่อยๆ โอ้โหรอบนี้น่าจะลุงนะเนี่ย เหมือนจะเห็นหรือเปล่า จริงๆแล้วมันก็ลุงทุกอันแหละ <laughs> ฮึบ2ยังไม่มา3ล่ะ เอ้ยแตกลุงลุงดิ โอ้โหไม่แตกว่ะ กลายเป็นตัวนี้ลูซิเฟอร์ แตกลุงไหมเอ้ยแตกลุงดิ เปรี้ยงโอ้โหกลายเป็นทองธรรมดา รอบนี้ก็ไม่น่าจะได้ใช่ไหม skip ไปโลด ยังไม่ได้ยังไม่ได้4 multi 6ตัวอยู่ เอ้ย5 multi แล้วดิ <laughs> โอเค มา เปิดต่อนะครับคราวนี้จะใช้เพชรบ้างแหละ เพชรก็ได้อีก70โลนนะครับ7 multi กดไปเรื่อยๆไม่ต้องโชว์แล้ว กดอยู่แล้วกดหมดแหละ เปรี้ยโอ้โหนึกว่าโผล่มานี่ลุงเลย ยังไม่ออกนะ ตัวที่สองลุงลุง ลุงดี ยังไม่ได้ คันทัตสุ ฮิเดกาดแตกหน่อย โอ้โหไม่แตกเลยวะ อันนี้ล่ะ แตกหน่อยโหยาวเลยครับ ไป skip ได้ ฮึบโอ้ยไม่มา โอเค ซุ่มต่อ มันล่อซื้อเราหรือเปล่า เอาตั๋วมาล่อ ให้เราใช้เพชรจนหมด <laughs> เปรี้ย ยังไม่มา เปรี้ยหนอเปรี้ยต่อดิโอ้ยไม่ขึ้น เปรี้ยหน่อย เปรี้ยหน่อย อยากได้ลุงคิดถึงลุงแล้วเนี่ย ไปซะแล้ว โอ้อย่างอ้าวออกเป็นอลิสนะครับ มาอีกลุงหนึ่งแล้ว แต่ว่าอลิสเราก็ไม่ได้ใช้นะ ไม่เป็นไรกดต่อไป เปรี้ย ถือว่าตู้นี้เนี่ยมันออกเยอะนะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ตัวละครที่เราต้องการนะแต่ว่าตอน pick up อ่ะ ตอนนั้นผมสุ่มหาแลนเซลอตเนี่ยก็200การันตีถึงจะได้นะ20เศษเอง ได้ยาก ยากพอกัน <laughs> ก็เลยมาสุ่มอันนี้ดีกว่า เอามัน แตกลุงมา โอ้โหไม่เป็นลุงว่ะ Out of my way ด็อกเจอร์เหรอ แตกลุงมาแตกลุงมาโอ้โหไม่ขึ้นว่ะ ได้เป็นตัวนี้ บุญฮิล รอบนี้ไม่ออกนะครับ ไปต่อ เหลือเพชรอีกได้อีก4มาติ40โลน ยังไม่ได้ แตกน้อยโหไม่แตกเลย นิ่งเลย แตกแตกแตก โอ้โหไม่มาเลยครับ อันนี้เลย เปรี้ย เอามาเปรี้ย โอ้โหไม่ขึ้นเลย ได้แค่สีทองอีกแล้ว เอ๊ะทำไมรู้สึก มันจะหายหาย ลุงเราหายไปไหน ต้องกดทำการวนนิดนึง <laughs> ไปลุยต่อ มา เอ้ยหาย หายไปเลย เดี๋ยว ลุงเราล่ะ ลุงเราไปไหนอ่ะ <laughs> มานะครับเป็นโฮตารุนะครับ หลุดไปแบบจากทีมที่เราใช้อีกแล้ว ได้เยอะแต่ว่าหลุดทีมที่เราใช้ ป่าอีก2มันติ จึ๊บ ลอง skip เลยไหมเปรี้ย โอ้โหนี่ไง skip เลยหนึ่งเหลือง หนึ่งเหลืองท้วนๆน้อยชะมัดเอาทีสุดท้ายนะครับ กด skip ทีไรเจ๊งทุกที ต้องดูนิดนึงดูมันแตกนี่แหละ อันนี้สีน้ำเงิน โอ้โหเอ้าได้เว้ยโอ้โหสีทองนึกว่าลุง ช่วยเขย่าได้ไหม เขย่าให้เป็นลุง เขย่าให้เป็นลุงหน่อย โอ้โหไม่มานะครับ อ่ะก็ได้มาเท่านั้นแหละ ไม่รู้กี่ตัวถือว่าก็คุ้มใช้ได้นะครับ มาทีนี้เราไป สุ่มนี้ดีกว่า เวท อันนี้เวทแบบเลือก ของรางวัลผ่านด่านนะ เวทนี่ โอ้มีโอกาสออกดีๆเยอะ อ่ะได้อันหนึ่งละเอเลส support นะครับ แล้วก็สายมืดใช่ไหม สายมืดออกอะไร วึม โอ้ออกสองอันสองอันนี้ไม่ได้แล้วล่ะเอ้ยได้เวทนี้มา โอเค ทีนี้ก็ไปสุ่มตู้นี้5 type Legendary นะครับ Off Limit มีแล้ว Isolution มีแล้ว Elite Support มีแล้ว Line มีแล้ว ไอ้ Curse นี่เหมือนจะยังไม่มีหรือเปล่าเออใช่สายนี้ผมไม่ค่อยได้เล่น อ่ะสุ่มไว้ซะหน่อยละกัน เอาไว้เล่น อีเวนต์ weekly ไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีเล่นไม่ผ่าน เฮ้ย น่าจะได้นะ 4 อันแบบนี้ เอาไปออกเป็น สายนี่หมดเลย สายพิษหมดเลย ไป จึบ โอ้มาอันเดียวเอง ไม่ได้เหมือนเดิมนะ ไอ้สาย ไอ้เวทเล่นระเบิดเนี่ย ไม่ค่อยมีนะ อ่ะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ เราจบเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับ หากใครที่ชอบนะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องผมไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า วันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ